สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเปลี่ยนภาษาใน TikTok นะคะ วิธีทำก็คือให้เราไปตรงที่รูปมีนะคะ ตรงนี้ รูปโปรไฟล์ของเรา จากนั้นให้เรากดที่จุดสามจุดนะคะ ด้านบน แล้วก็มาที่แอป Language นะคะ ตรงนี้ค่ะ กดเข้ามาแล้วเราจะไม่เจอภาษาอันไหนเลยนะคะ นอกจากภาษาอังกฤษนะคะ ตอนนี้ ตอนแรกเราก็นึกว่ามันจะเปลี่ยนไม่ได้ แต่ว่าให้เขาจะให้เรากดที่คำว่า English นะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็จะโชว์ภาษาต่างๆนะคะขึ้นมา แล้วเราก็เลือกภาษาไทยตรงนี้ค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะ จากนั้นก็กดดัน เรียบร้อยค่ะ ภาษาในแอป TikTok ก็เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำตามดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ